มาเข้ามานั่งกันก่อนครับ
เดี๋ยว ไปล้างมือล้างตีนให้สะอาดก่อนเข้าบ้านฉันเลยนะ
เดี๋ยวพี่สองคนนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมกับจูอ่ะจะไปทำกับข้าวมาให้
รวยมากมั้งหาค่าเทอมลูกให้ได้ก่อนเถอะหนูเนี่ยไม่อยากให้บริษัทพี่หยางเนี่ยพลาดคนเก่งๆคนดีๆอย่างน้องชายหนูไปค่ะ
ดีเลย งั้นพรุ่งนี้ให้น้องจูมากรอกใบสมัครที่บริษัทพี่เลยนะ
อะไรกันนี่พี่มาบ้านหนูทีไรนะหนูต้อนรับพี่กับราชา แค่นี้ใจแคบชะมัด
พี่เต๋อคะ
มีอะไรเหรอมีน ตะโกนมาแต่ไกลเลย
หนูมีข่าวดีจะบอกพี่ค่ะ
ข่าวดีอะไรของมีนเนี่ย
คือว่า หนูท้องค่ะ
ฮะท้อง
ใช่ค่ะ หนูล้อเล่น
โอ้ มารอเล่นอะไรตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจยิ่งไม่ดีอยู่เอาซะใจหายใจคว่ำหมดเลย
ทำไม พี่ไม่อยากมีลูกกับหนูเหรอ
ไออยากมีอ่ะอยากมีแต่ไม่ใช่ตอนนี้ ถ้าลูกเกิดมาคงลำบากแน่ๆ
เชอะ
ไหนล่ะข่าวดีของมิ้น
นี่ไงพี่เต๋อ
อะไร
หวยไง
แล้วไงต่อ
หนูถูกหวยค่ะพี่เต๋อ
จริงดิ
ค่ะ
ถูกกี่ตัว2ตัว3ตัวหรือกี่ใบ
หนูถูกรางวัลที่1 2 ใบค่ะพี่เต๋อ
รางวัลที่1
ค่ะ
yes เราจะรวยกันแล้วเว้ย
ใช่ค่ะเราจะรวยกันแล้ว
ไปขึ้นเงินดีกว่า
โอเคค่ะพี่เต๋อ พี่เต๋อถ้าเราขึ้นเงินเสร็จ หนูกะว่าจะแวะไปหาน้องเป่าซะหน่อย กะว่าจะเอาผักที่หนูปลูกได้อะเอาไปให้น้องเขากินด้วย
ได้สิไป
ไปค่ะ
นี่จู คุณทำอะไรอยู่เนี่ย
ตัดเล็บไม่เห็นหรือไง
นี่คุณให้ผมไปกล่อมลูกนอน ผมก็คิดว่าคุณไปทำอาหารแล้ว ที่ไหนได้กลับมานั่งตัดเล็บอย่างสบายใจเนี่ยนะ
คุณหิวคุณก็ไปทำเองสิวันนี้ฉันเหนื่อยมาทั้งวันละขอพักหน่อยไม่ได้หรือไง
นี่คุณกลับไม่เป็นห่วงผมบ้างเลยเหรอ ใครมาเนี่ย อ้าวพี่เต๋อพี่มิ้นสวัสดีครับ
ดีครับ
จ้า
เป็นไงมาไงถึงได้มาหาผมถึงบ้านเลยเนี่ย
พี่ก็คิดถึงแกไงดูสิพี่เอาผักที่พี่ปลูกอะเอามาฝากแกด้วยนะ
ขอบคุณมากครับ เกรงใจพี่สองคนจังเลยครับ
เกรงใจอะไรล่ะเราอะพี่น้องกัน
ครับมาเข้ามานั่งกันก่อนครับ
เดี๋ยว ไปล้างมือล้างตีนให้สะอาดก่อนเข้าบ้านฉันเลยนะ ผักเน่าๆเนี่ยเน่าเข้ามาบ้านฉัน เดี๋ยวผักขี้ดินบนดอยเนี่ยจะมาเลอะบ้านฉันหมด
พี่ไม่ต้องไปสนใจแล้วครับเข้ามาก่อนครับพี่มา เข้ามาครับ เชิญนั่งก่อนครับพี่
เออเป่าแล้วไทเกอร์ล่ะ
อ๋อไทเกอร์หลับอยู่ครับ
อืมคิดถึงไทเกอร์จังเลยเนาะพี่
ใช่
พี่สองคนอ่ะก็รีบมีกันสักทีสิครับ
ว่าไงพี่เต๋อ
ไม่พูดอะไรตรงนี้แล้ว
พี่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่สองคนนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมกับจูอ่ะจะไปทำกับข้าวมาให้วันนี้ต้องฉลองกันหน่อย
ฉลองอะไรล่ะรวยมากมั้งหาค่าเทอมลูกให้ได้ก่อนเถอะ
นี่จู นานๆพี่ผมจะมาหาก็ต้องฉลองกันหน่อยสิ
ไม่เป็นไรหรอกเป่าพี่แค่แวะมาเดี๋ยวพี่ก็กลับแล้ว
จะอยู่ให้เหม็นสาบคนดอยทำไม รีบกลับซะให้เร็วก็ยิ่งดี
จู คุณจะพูดกันไปแล้วนะอะไรคือเหม็นสาบคนดอย
เอ้า เป่าไม่เห็นภาพเหรอ ก็ดูการแต่งตัวของพี่คุณสิ มันกับเด็กดอย
จู ใครมาอีกเนี่ย เอาพี่ยัง สวัสดีครับ
อย่างสวัสดีค่ะ
มาทำไมไม่บอกกันก่อนครับพี่
พี่ผ่านมาแถวนี้พอดีนะ พี่มาหาไทเกอร์
อ๋องั้นเข้ามานั่งก่อนเลยครับพี่
พอดีเท้าพี่เปื้อนอ่ะพี่ขอล้างเท้าหน่อยดิ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่ต้องล้างเข้ามานั่งก่อนเลยค่ะพี่ พี่หยางพี่นั่งตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับพี่หยาง
สวัสดีค่ะ
ดีสวัสดีอ้าวแกสองคนก็มาได้เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะหนูกับพี่เต๋อเข้ามาในเมืองก็เลยแวะเข้ามาหาน้องเป่าด้วยค่ะ
เป่ารีบไปทำอาหารให้พี่หยางกินสิพี่หยางเขาชอบกินขาหมูเยอรมันนะ
ไม่ต้องหรอกพี่กินอะไรก็ได้
ไม่ได้ค่ะพี่หยาง เป่าไปทำเร็วถ้าทำเองมันช้าเป่าไปสั่งเข้ามาเลยนะจะได้เร็วๆ
สิ้นเปลืองเปล่าๆนะเปา พี่กินอะไรก็ได้
พี่หยางคะได้ข่าวว่าช่วงนี้บริษัทพี่หยางเนี่ยกำลังไปได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ก็พอไปได้
เราก็ครอบครัวเดียวกันงั้นจูขอพูดแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะคะ คือจูเนี่ยมีน้องชายอยู่คนนึงแล้วตอนนี้กำลังเรียนอยู่ปี 4ค่ะ น้องจูคนนี้เนี่ยทั้งเก่งแล้วก็ฉลาดมากค่ะ หนูเนี่ยไม่อยากให้บริษัทพี่หยางเนี่ยพลาดคนเก่งๆคนดีๆอย่างน้องชายหนูไปค่ะ
ก็ไม่เร็วนะน้องจูจบอะไรมา
จบบริหารธุรกิจมาค่ะ
ดีเลยงั้นพรุ่งนี้ให้น้องจูมากรอกใบสมัครที่บริษัทพี่เลยนะ
จะบ้าเหรอคะพี่หยาง จะมากงมากอกอะไรอีกคะครอบครัวเดียวกันให้น้องชายหนูเข้าไปทำงานได้เลยแล้วพี่หยางอ่ะ ก็เอาตำแหน่งงานดีๆเป็นผู้จัดการให้น้องหนูเลยค่ะเงินเดือนก็สัก50,000พี่หยางต้องรีบๆนะคะเดี๋ยวบริษัทอื่นเนี่ยจะแย่งน้องชายหนูไปเอาค่ะ
ไม่ได้หรอกจูบริษัทมีกฎของบริษัทครอบครัวก็ส่วนครอบครัว ไม่สามารถใช้เส้นสายใดๆทั้งสิ้น น้องจูก็คงต้องสู้ด้วยผลงานของตนเองถึงจะถูก
อะไรกัน นี่พี่มาบ้านหนูทีไรนะ หนูต้อนรับพี่กับราชา แค่นี้ใจแคบชะมัด
จู คุณจะมากเกินไปแล้วนะ น้องคุณเรียนอยู่ปี 4เรียนตั้ง8 ปีก็ยังเรียนไม่จบ แล้วจะให้พี่ผมเนี่ยรับน้องคุณเข้าทำงานในตำแหน่งผู้จัดการเนี่ย แค่ตำแหน่งรปภ.พี่ผมคิดแล้วยังต้องคิดอีกเลย
นี่เป่า คุณจะดูถูกน้องชายฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
ผมก็ไม่อยากดูถูกน้องชายคุณหรอกนะ แต่สิ่งที่คุณขอเนี่ยมันมากเกินไป กว่าบริษัทพี่ชายผมจะมาถึงจุดนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย จู่ๆก็จะรับน้องคุณเข้าทำงานแบบเด็กเส้นบริษัทเขาก็เจ๊งกันพอดี ครอบครัวก็ส่วนเรื่องครอบครัวสิ เรื่องงานก็ส่วนเรื่องงาน คุณช่วยกรุณาแยกแยะด้วยนะ
ใจแคบกันทั้งบ้าน แบบเนี้ยฉันไม่นับญาติด้วยหรอกนะ
ไม่นับก็ไม่นับ พี่ก็ไม่นับแกเป็นญาติเหมือนกัน คนอะไรให้เกียรติแต่คนรวย เห็นพี่กับมิ้นจนหน่อยทำเป็นมาดูถูกพอเห็นพี่หยางรวยหน่อยก็เลียแข้งเลียขาพี่จะบอกแกนะจู คนจะรวยหรือจนมันก็คนเหมือนกันมีศักดิ์ศรีและมีความรู้สึกอย่าตัดสินคนที่ภายนอก การแต่งตัวเป็นผู้ดีไม่ได้ทำให้แกมีสมองบ้างเลยเหรอ
ใช่จู พี่จะบอกอะไรให้นะ ถึงบ้านพี่จะจน แต่พี่ก็ไม่เคยขอเข้าบ้านแกกิน แม้แต่เงินบาทเดียว พี่ก็ยังไม่เคยขอ พี่ว่าจูก็ไม่ต่างอะไรจากพี่เลยนะ
นี่แก
หยุดได้แล้วจู ครอบครัวผมรักและเอ็นดูคุณมากแค่ไหนแต่คุณกลับไม่เคยมองเขาว่าเป็นครอบครัวของคุณ นี่ผมพลาดไปแต่งงานกับคนอย่างคุณได้ไงเนี่ย
ก็ฉันสวยไง คุณก็เลยมาจีบฉัน ฉันถึงได้แต่งงานกับคุณไง เห็นบ้านคุณรวยด้วย ไม่งั้นอ่ะ ฉันคงไม่มาจมปังกับคนอย่างคุณหรอก
<laughs> นี่ถ้าผมไม่ตกอับผมก็คงไม่เห็นท่าแท้ของคุณนะว่าคุณเนี่ยเป็นคนยังไง ก็ดี ถึงตอนนี้ผมไม่มีอะไรแล้ว คุณจะไปไหนคุณก็ไปเลยส่วนลูกผมจะดูแลเอง
ฉันเลิกกับฉันงั้นเหรอ เอาเงินล้านหนึ่งมากองต่อหน้าฉันสิ ฉันถึงจะไปให้เนี่ย
นี่ เงิน1 ล้านบาท
นี่พี่ไปเอาเงินนี้มาจากไหนครับ
เป่า วันนี้ที่พี่กับพี่เขยแกมาที่นี่ เพื่อที่จะมาขึ้นเงิน
ขึ้นเงิน นี่แกถูกหวยเหรอ
ใช่ค่ะพี่หยาง
พี่มิ้น พี่มิ้นถูกหวยเหรอคะ ถูกกี่ล้านคะพี่มิ้น
จากกี่ล้านมันก็ไม่สำคัญ เพราะมันไม่ใช่ของแกทำไม เห็นพี่รวยหน่อย จะกลับใจให้เกียรติพี่แล้วเหรอ มันสายไปแล้วจู เพราะว่าท่าแท้ของจูอ่ะมันแสดงออกมาให้เห็นหมดแล้ว
ไม่ใช่ค่ะพี่มิ้นตะกี้เนี่ยจูอะก็แค่โมโหหิวค่ะ
แกไม่ต้องมาอ้างพี่กับมิ้นไม่นับแกเป็นญาติอีกต่อไปเปล่าพี่บอกแกนะแกมีเมียแบบเนี้ย ชีวิตแกไม่สดใสแน่พี่เตือนไว้ด้วยความหวังดี
ส่วนเงินเนี่ยก็ไม่เหมาะกับคนอย่างคุณ ผมขอหย่ากับคุณ ส่วนค่าเสียหายคุณอยากได้เท่าไหร่ก็ไปฟ้องเอาเอง เราไปสู้กันที่ชั้นศาล คุณอย่าคิดว่าผมโง่นะว่าที่ผ่านมาคุณซ่อนกิ๊กไว้ที่ไหนบ้าง ผมมีหลักฐานไว้หมดแล้ว ผมเลือกคนผิดจริงๆ
เปล่าฉันขอโทษฉันผิดไปแล้วคุณให้โอกาสฉันหน่อยนะ นะฉันขอโทษขอร้องล่ะ
คนอย่างคุณเนี่ย ไม่สมควรได้รับโอกาส
จริงๆคนที่จูไปอ่อยอ่ะเป็นเพื่อนพี่เองเพื่อนพี่ก็ให้พี่ดูหมดแล้วส่วนหลักฐานอ่ะพี่ก็ส่งให้เปาหมดแล้วด้วย ทีนี้ก็เตรียมตัวออกบ้านมือเปล่าได้เลย
พี่หยางคะน้องเป่าเดี๋ยวเย็นนี้เราไปกินหูฉลามกันนะคะเดี๋ยวเย็นนี้พี่กับพี่เต๋อเป็นเจ้าภาพ
ผมหวังว่าถ้าผมกลับมาแล้วจะไม่เจอหน้าคุณอีกนะ รีบไปเก็บข้าวของแล้วออกไปซะ
ไม่ อย่า
ไปครับพี่
ไม่นะไม่